สวัสดีครับ นันลูกหมอผีนะครับ เจ้าของเพจเป็ดน้อยลูกหมอผี อ่า ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ที่มีคนติดตามกันที่ผมเล่าเรื่อง anti aging แบบคร่าวๆเนาะทำไงไม่แก่เหี่ยวงอม เราต้องรวยในสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นการรู้คร่าวๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าให้ฟังอีก แต่วันนี้ที่จะมาชวนคุยเนี่ยผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเรื่องของตัวผมว่าผมเป็นใคร และการดูดวงในสไตล์ผมเนี่ยเป็นยังไง แล้วผมเคยทำอะไรมาบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือผมเริ่มก่อนดีกว่า หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าผมมีแฟนเป็นผู้ชาย แล้วผมเรียกเขาว่าพี่ตะเข้แล้วเขาเรียก ผมว่าเป็ด ซึ่งป้าออสก็จะแซวอยู่นะว่าตะเข้งาบเป็ดไปแล้วอะไรแบบนี้ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเออ พี่ พี่ตะเข้อะครับ เราเรียกกันมาแบบนี้มันมันมีเหตุผลอยู่ก็คือว่าในกลุ่มเพื่อนๆผมนะครับ ทุกคนอาจจะมีชื่อในอีกมุมหนึ่งเป็นสิงสาราสัตว์ก็ได้แก่เผื่อนหมีเผื่อนลิงเผื่อนแมวเผื่อนหมาเฮียวัวเผื่อนเต่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ และแน่นอนผมก็เป็นเป็ดแล้วก็ พี่ตะเข้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราเรียกกันมาก่อนกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มเพื่อนตั้งขึ้นมาก่อนมันเหมือนมันมันนานมากแล้วเนาะมันก็ก็เกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วเพราะว่าผมคบกับเขาก็สิบแปดปี ถ้าใครจะรู้จากเรื่องเล่านะครับ มันเป็นเรื่องจับพลัดจับผลูอีกคืนหนึ่งที่เล่านั่นแหละแหละ แล้วก็นั่นแหละมันก็ยาวถึงสิบแปดปีเลยประมาณนั้นครับ แล้วทำไมผมถึงชื่อเป็ด ก็ต้องบอกว่าผม ผมมีฉายานี้มามาสักพักหนึ่งนะเพราะว่าผมเป็นคนทำงานที่หลากหลากหลายมาก แล้วก็มีความสามารถค่อนข้างหลายอย่าง แต่อาจจะไม่ได้แบบเอ็กเพิร์ตนะ แต่เราทำได้หลายอย่างจริงๆ ถามว่าเคยทำอะไรมาบ้าง อืม เคยเปิดร้านอาหารตอนสมัยเรียนนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่ง แถวแถวสาทรใกล้ๆตึกเอ็มพาย ทำอะไรอีก เอ๊ะ ขายตรงก็เคยทำนะ อ่า มีอะไรอีกนะ ผม ผม อ่า แน่นอนผมจบโทชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ เพราะฉะนั้นผมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพได้ อ่า มีอะไรวะ เดี๋ยวกัน อ๋อ เป็นอาจารย์พิเศษมหาลัย เคยเป็นนักบรรยายตามบริษัทต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ขายตรงนะครับผม ผมเคยเป็นติวเตอร์สอนเกี่ยวกับการใช้คอมเบื้องต้น แล้วก็ มีอะไรอีกนะ อ๋อ ใช่ เคยเปิดร้านงานกระลอง แล้วก็เคยเปิดโรงงานรับผลิตอาหารเสริม แล้วก็ โอ อี เอ็ม ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็ยังมีคนอื่นทำอยู่ ถ้าใครอยากอยากรับผลิตหรืออยากอะไรเนี่ย ผมก็สามารถให้คำปรึกษาได้ระดับหนึ่งแหละ นะครับ แล้วก็ล่าสุดล่าสุดล่าสุดผมไปผมไป สมัคร สอบเป็นตัวแทนประกัน ถามว่าไปสมัครสอบทำไมก็คือหนึ่งเพื่อให้เรารู้ แล้วก็ดูว่าเวลาแบบใครจะทำประกันเนี่ยเราก็เลือกให้เหมาะกับตัวเอง เราไปเชื่อคนอื่นเขาผมก็ว่าแบบมันไม่เท่าตัวเองอะนะแต่ผมก็เพิ่งเริ่มต้นศึกษานะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมศึกษาประกันเนี่ยก็เพราะว่าในหลังจากนั้นเนี่ยมันเราสามารถไปเรียนรู้เรื่องการการลงทุน การเกี่ยวกับพวก product การเงินต่างๆ แล้วก็เราน่าจะเอามาเอามาเลือกการลงทุนของเราได้รวมถึงให้คำปรึกษาเพื่อนๆนะต้องบอกว่า ในในรอบตัวผมมามันมีคนโดนหลอกเยอะไม่ว่าจะเป็นจากตรงนู้นตรงนี้ผมเลยอยากมีความรู้เรื่องตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะเพราะว่าการเงินกับการลงทุนเนี่ยผมรู้น้อยอ่าแต่อย่างผมเคยอ่าบริหารธุรกิจอะเคยดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไปอย่างตอนเปิดมาการองเนี่ยผมก็ผมมันมันก็ขายดีนะคือผมส่งที่สีลมเนี่ยได้วันละวันละเกินร้อยชิ้นน่ะแต่ปัญหาคือขั้นตอนมันเยอะไงเราเลือกเราเลือก product ผิดเพราะว่ามาการองมันทำยากเหมือนกันเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเรารู้เรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยเราจะสามารถช่วยคนอื่นได้มากขึ้นประมาณนั้น อันนี้ก็คือคร่าวๆนะยังไม่รวมงานเล็กงานน้อยที่เคยทำเป็นเซลล์ก็เคยอะไรอย่างเงี้ยครับบางอย่างก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยก็คือมันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ประมาณนั้นอาจจะเป็นเป็ดที่หลากหลายเพราะนั้นก็ถ้าใครจริงๆใครมีอะไรก็ปรึกษาผมได้อ่ะประมาณนั้นและแน่นอนผมเป็นหมอดูด้วยครับทีนี้ก็เข้ามาสู่เรื่องการดูดวงสไตล์ผมแล้วกัน เนาะ อ่าตอนตอนที่ผมไปเรียนเนี่ยน่าจะปี ก่อนน้ำท่วมมั้งปีปีปีสองปีไม่ไม่แน่ใจเวลาเหมือนกันรู้สึกว่าก่อนจริงๆก่อนก่อนที่จะไปเรียนกับอาจารย์อะ ตัวผมก็สามารถเปิดไพ่ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ถ้าฟังเรื่องเราจะจะรู้นะว่าผมอะไม่ชอบเรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่ได้อยากมาเป็นหมอดูอะไรด้วยตอนนั้นก็คือแค่แบบซื้อไพ่มาแล้วก็เล่นๆ แล้วก็มันมีช่วงว่างแล้วพอดีเราไปได้รู้จักอะอาจารย์นะท่านเป็นเลขาธิการสมาคมโหราศาสตร์ท่านก็มาสอนผม ถามว่าเรียนอยู่นานไหมก็ เรียนอยู่ประมาณ สามสี่ วันอืม แล้วก็ได้ไปออก ทำการกุศลเลยหลังจากนั้นช่วงแรกๆเนี่ยผมก็มักถ้ามีงานจาก งานการกุศลหรืองานอะไรอย่างเงี้ยผมถึงจะไปเป็นหมอดูแต่ด้านหลังผมก็จะมาเป็นนักธุรกิจหรือไม่ก็ อ่าเนี่ยแหละครับในเรื่องของ เรียกว่าอะไรอะ ในเรื่องของผู้ยายมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพประมาณนั้นอืม อาจารย์บอกว่า อ่าผมดูค่อนข้างกล้าจะทำนายกับอาจารย์ใช้คำนั้นเนาะแล้วก็ผม สามารถคือบางทีนักทำนายหน้าใหม่เนี่ยอาจจะยึดติดกับตำแหน่งนี้เป็นการเงินตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีไพ่มันมันมันเรียงเรื่องให้เราออกมาแล้วเราก็เล่าเล่าไปตามเรื่องที่เรา ที่เราเห็น อ่ะโอเค งั้นมาถึงศาสตร์ที่ผมทำนายผมจะใช้อยู่สองศาสตร์ศาสตร์หนึ่งก็คือไพ่ยิปซีทาโร่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์แต่ละท่านหรือว่าแต่ละท่านก็อาจจะมีแนวทางของตัวเองแต่ของผมเป็นแนวทางของผมแล้วก็ผมก็ศึกษาด้านศาสตร์ตะวันตกเพิ่มขึ้นมาอย่างที่หลายๆคนคงเคยรู้อ่ะตอนแรกผมอาจจะแค่ดูเฉยๆนะไม่ไม่ค่อยอยากยุ่งแต่ว่าพอเรา พอเรามาอ่าเรื่องทำนายเนี่ยเราก็ศึกษามากขึ้นไพ่ยิปซีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่ เราเป็นผู้แปล อ่าแล้วก็คนที่มาดูกับผมเนี่ยก็เป็นคนที่เปิดไพ่หรือคนที่อธิษฐานต่อไพ่ แล้วอ่ ผมก็ได้ทดลองหลายๆอย่างเช่นถ้าเราซื้อไพ่ใหม่มามาล้างแล้วเราขอให้ไพ่ออกมาดีมันก็ออกมาดีเช่นเดียวกันถ้าเราเราบอกว่าขอให้ไพ่ออกมาไม่ดีเนี่ยเกินห้าเราขออะไรเช่นขอให้ออกมาดีมันก็ออกมาเกินครึ่งประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนอธิษฐานเนี่ยมันค่อนข้างมีผลกระทบต่อการทำนายด้วยนะเพราะนั้นเวลาเวลาจะอธิษฐานผมจึงบอกให้อธิษฐานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่าต่อให้อธิษฐานผิดอะคนแปลแปลได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันก็เหนื่อยหน่อย แล้วก็ไพ่ยิปซีเนี่ยมันจะบอกอนาคตได้ไม่มักจะไม่เกินหกเดือนนะ ถามว่าทำไมไม่เกินหกเดือนผมว่าไพ่มันขึ้นจำกัด เออมันเลยสมมติเราเปิดสิบใบอย่างเงี้ยมันก็สิบใบมันก็มันอยู่ได้แค่นั้นน่ะแล้วเราจะเปิดมาเจ็ดสิบสองใบหมดเลยมันก็คงจะอ่านยากนิดนึงอ่ะผมว่านะอืม ก็เลยบอกได้ใกล้ๆแค่หกเดือนแต่บางคำถามอย่างเช่นสมมติว่า เราจะต้องเรารู้ตัวแล้วเราจะต้องไปเรียนต่างประเทศเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่างประเทศปีหน้าอันนี้เกินหกเดือนเราเราเรากำหนดจิตไปนึกถึงตรงนั้นมันก็จะถามได้เช่นกัน อ่าและอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมใช้ก็คือเพนดูลัม เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน นี่นี่นี่ ได้แล้วอ่าเพนดูลัม อ่าเนี่ยครับ อืมอันนี้ก็คือเพนดูลัมเพนดูลัมจะเป็นลักษณะที่เป็นลูกดิ่ง ลูกดิ่งเขาจะเป็นแบบนี้ซึ่งเขาก็จะจะมีพลังในแบบของเขาอะนะครับผมแล้วก็เราก็จะกำหนดส่วนใหญ่ก็จะกำหนดจิตว่าขวาใช่ซ้ายไม่ใช่สมมุติผมหล่อไหมอย่างเงี้ย ถ้าหล่อก็หมุนขวา ถ้าทางงงช่างเถอะ แต่ว่า เราจะกำหนดจิตเขาว่า หมุน อ่าอย่างเช่นคนกำหนดจิตหมุนขวาใช่หมุนซ้ายไม่ใช่หรือจะใช้แผ่นเพนดูลัมอะไรดูก็ได้ครับ แต่ของผมเนี่ยด้วยความที่อ่าเราศึกษาศาสตร์ตะวันตกด้วยเพนดูลัมพวกนี้ก็จะมีการคล้ายๆกับว่าลงอาคมเช่นลงเพิ่มสัมผัสลงเชื่อมจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยเหลือในการทำนายอ่ะดังนั้นผมก็จะมีไพ่กับเพนดูลัมอะไรที่ช่วยทำนายและนอกนั้นที่ผมมีที่ผมรู้สึกว่าผมต่างจากคนอื่นก็คือผมมีความรู้ด้วยอะนะอย่างเช่นถ้าเราเปิดอ่า อะไรอะไพ่เรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าแก๊ปผมหน่อยแล้วแล้วถ้าเราฟังว่าเออเขากังวลด้านไหนหรืออะไรเนี่ยผมก็จะใช้ศาสตร์ anti aging เนี่ยเข้าไปช่วยเพื่อดูแล anti aging จริงๆดูแลได้หลายอย่างนะเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่งมีการค้นพบและวิจัยขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามเข้าใจร่างกายมนุษย์มากที่สุดให้ให้กลับเป็นเด็กๆอันนี้ผมก็จะใช้มาช่วยเสริมได้อย่างเช่นคนนอนไม่หลับผมจะสามารถถามได้ว่าทำไมคุณนอนไม่หลับทำไมคุณเครียดอ่าเครียดเกินไปนะส่วนหนึ่งอ่าเครียดจากสาเหตุอะไรนะว่าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมาจากร่างกายอย่างเช่นอ่าตอนมันไม่หาวฮอร์โมนที่ทำให้หลับไม่หลั่งเงี้ยเออเข้าแก๊ปคุณไปซื้อตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แก้ไปก็ว่ากันไปเนาะ อ่าอันนี้ผมก็จะช่วยได้สองที่ผมที่ผมกำลังจะทำนะก็คือเรื่องของการเออเรื่อง product เรื่องการลงทุนที่ผมไปเรียนประกันและจะไปเรียนต่อเพิ่มนี่แหละผมรู้สึกว่าสมัยเนี้ยคนโดนหลอกเยอะอ่ะ อ่าสมมุติใครใครมาถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญมัน มันเราอยู่ใน field ที่เราเรียนแล้วเรารู้ว่า เรารู้ด้วยเหตุผลเลยว่ามันมันไม่ใช่พี่ผมก็อยากจะเตือนนะ อ่าอันเนี้ยก็เลยเลยอยากเลยอยากจะเอาความรู้ตัวเองที่ผ่านๆมาก็น่าจะช่วยเหลือผู้คนด้วย แล้วถามอ่าแล้วก็ อ่า ผมอ่าอย่างที่ผมเล่าในรายการบ่อยๆผมก็จะหลังจากดูดวงเนี่ยผมก็จะแบ่งตังค์ส่วนหนึ่งทำบุญอ่ะเดี๋ยวผมขอค่าครูก่อนดีกว่าค่าครูมีสองแบบนะครับคือดูไพ่ยิปซีเฉยๆตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถามกี่คำถามก็ได้แม็กซ์สุดผมเคยโดนถามไปสองชั่วโมงครึ่งแต่ต้องบอกก่อนปกติอ่ะผมจะเผื่อเวลาให้ประมาณชั่วโมงนึงนะครับการถามเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเบลอเอา <laughs> ก็ก็ปกติจะมีเวลาให้ชั่วโมงนึงแหละถามให้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าบังเอิญมันไม่มีคิวต่อก็โอเคถามกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพนดูลัมบวกเอ่อ ไพ่ยิปซีเนี่ยจะอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับก็ถามก็ถามเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันอืมประมาณนั้น แล้ว รายได้ที่ได้จากค่าครูเนี่ยถามผมเอาไปทำอะไรบ้างก็หนึ่งผมจะแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ทำบุญ ทำบุญที่ผมจะทำประจำก็คือหมาแมวจรของมูลที่เดอะวอยซ์นะครับเสียงของเรา แล้วก็ล่าสุดมีเหมือนมีอีกที่หนึ่งนะครับที่ที่ผมไปทำบุญมาชื่อมูลที่ตะวันแสงตะวันอะไรปะไม่แน่ใจที่เขามีหมาจรสามสิบตัวอ่าผมเพิ่งไปทำมาผมกำลังคิดว่าอาจจะแบ่งไปทำตรงนั้นด้วย นะครับอันนี้อย่างแรกเลยอันที่สองก็คืออ่าในส่วนของ มูลที่ปอเต็กตึงถ้าไปเสิร์ชดูนะครับก็จะมีโอนเข้าบัญชียาและเวชภัณฑ์ผมไม่ค่อยทำบุญลงศพนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนทำเยอะแหละ อืมอยู่เราต้องการแก้เคล็ดอะไรเงี้ยเราถึงไปทำเท่านั้นเองส่วนใหญ่ผมอยากจะช่วยอ่าที่มีชีวิตก่อน ประมาณนั้นก็ถือว่ามาทำบุญด้วยกันส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือผมมี แมวจร ที่รับมาตั้งแต่ตอนทำธุรกิจนะก็มีแมวจรสองตัวคือน้องไข่ต้มน้องไข่ต้มนี่ก็มาจากรายการ Take Me Home สี่ขาหาบ้านซึ่งคุณก๊อตอิทธิพัฒน์เป็นคนเลี้ยงอยู่พี่ตะเข้แหละไปเอามาเออโดยไม่บอกเราด้วยมาถึงเวลาก็เซอร์ไพรส์มีแมวเข้ามาหนึ่งตัวแล้วก็โดนตก แล้วตัวที่สองก็เป็น เป็นลุงมิก้าต้องบอกว่าได้มาจากคุณ ไม่บอกชื่อจริงอ่ะ แต่ผมตั้งชื่อว่าเขาโนอาอ่ะคุณโนอานี่เสียแล้วแล้วเราก็ได้ลุงมิก้าเข้ามาอยู่เป็นตัวที่สองมีน้องไข่เค็มที่ที่ที่ซื้อมาเองแล้วก็นอกนั้นก็ไอไอดำก็จะเห็นอยู่ใน TikTok กับในนี่บ้างครับ ก็เอามาเป็นค่าเลี้ยงดูพวกนี้ด้วยแหละ เพราะว่าไอตอนที่ผมทำธุรกิจเนี่ยมันมีเรื่องสะดุดอยู่ตอนช่วงโควิดนะเนาะมันก็สะดุดแบบดิ่งเลยตอนนี้ผมก็เลยตั้งใจว่า จะจะตั้งใจทำบุญเนี่ยปีสองปีนี้เป็นหลักก็เลยคิดคิดค่าค่าดูไม่สูงด้วยแล้วก็ทำบุญไปด้วยแล้วก็อยากเอาบุญตรงเนี้ยมาช่วยในพี่ตะเข้ที่เขาโดนเจ้ากรรมนายเวรอ่าประมาณนั้นครับ วันนี้ก็คือการดูดวงแบบยิปซีเพนดูลัมคร่าวๆรวมถึงการที่ผมไปทำบุญถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันได้ แล้วก็เรามาเรื่องอะไรอีกอ่ะเรื่องผมไปแล้วเรื่องนี้ไปแล้วอ๋ออ๋อเรื่องพี่ตะเข้บ้าง เรื่องพี่ตะเข้เนี่ยอ่ามันมีอยู่ตอนนึงไม่นานผลกระทบก็ยังมีอยู่คือเขาไปล้ม ล้มแล้วหัวกระแทก ประเด็นก็คือถ้าฟังจากเรื่องเล่าเขาจะเคยโดนรถตู้ชนเนาะ แล้วก็ ตอนที่เขาโดนของอะ่ะ แล้วก็ร่างกายฟิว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 ลงมาคอหัก แต่ไม่เป็นไรเจ้ากรรมนายเวรไม่ให้ไปไหน ให้ทรมานต่อไป ประเด็นคือตอนเขาล้มรอบหลังเนี่ย เขาล้มแล้วเขาจำอะไรไม่ได้เลยไอ้สิ่งที่เขาเรียนไอ้อะไรต่อมีอะไรที่เขาเขานี่มาเขาจำไม่ได้เลย เขาเป็นอาจารย์สอนรูนด้วยนะ รูนนี่เป็นศาสตร์ทำนายโบราณต้นอันดับแรกๆของโลกใบนี้เลยอ่ะ อ่าเขาก็เหมือนเหมือนลืมไปประมาณนั้น แล้วที่มันน่าตกใจก็คือมันหาสาเหตุไม่ได้ นะครับ อันนี้คืออาการแรกที่เกิดขึ้น ส่วนหลังอันหลังเนี่ยอาถือที่เขา ที่เกิดปัญหาเรื่องตอนนี้อะไรแล้วแต่ผมรอให้เขาหายเขามาพูดเองนะ เพราะว่าผมเคยมีเพื่อนที่แบบว่าเราเอาอาการป่วยเข้ามาพูดมันไม่ใช่เจ้าตัว มันมันโกรธกันนะนะ อ่า ผมก็เลย บอกแค่นี้ก่อนประมาณนั้น ผมก็หวังว่าเขาจะหาย อืมอืมอืม ก็คิดว่า ก็เลยแบบ นั่นแหละ นอกจากแบบเอาความรู้ตัวเองมามาช่วยเหลือ ผมก็หวังว่า ผมรู้ตรงนี้ รู้เรื่องสุขภาพมันจะช่วยเหลือใครได้ แล้วก็ทำบุญไปด้วยประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาไปช่วยเขาด้วย อืม ก็คิดว่าแฮปปี้ดีแล้วก็ อ่า พูดถึงเรื่องสุขภาพอาจจะแถมหน่อยแล้วกัน เรื่องสุขภาพผมคงจะลงลงเรื่อยๆนะ เพราะไม่รู้จะพยายามจะสรุปให้มันเป็นภาษาคนน่ะ เพราะการที่เราไปเรียน เรียน anti aging มาสมมุติจะพูดเรื่องลดน้ำหนักเนี่ย เรื่องไทรอยด์แล้วไปดูว่า บางคนบอกว่าเอ้ยหมอบอกไทรอยด์ปกติ แต่ไทรอยด์มันมีตัวที่ออกฤทธิ์นะ ที สาม แล้วก็ฟรี ที สี่ แล้วเราไปดูสองตัวนั้นด้วยนะแบบมันก็คงจะลึกไปอ่ะผมก็กำลังจะพยายามย่อยเป็นเป็นภาษามนุษย์แล้วเราเราให้เราให้มาฟังกันนะนะครับ คือด้วยความที่เราเป็นนักบรรยายมาก่อนเนาะเราก็จะพยายามหาอะไรที่ง่ายๆ ซึ่งบางอย่างพอพอเราตัดไอ้เรื่องยากๆออกไปเนี่ยมันก็เหลือเหลือข้อมูลไม่เยอะนะจะบรรยายยังไงให้มันให้มันเข้าใจมันก็มันก็ยากอยู่ประมาณนั้นครับก็พยายามพยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุด อ่าแล้วก็เรื่องอะไรอีกอ้อ เรื่องเล่าบางคนอยากถามเรื่อง นักเล่าใช่ไหมบอกว่าจริงๆอ่ะนักเล่าอ่ะ ไปเล่านี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ตังค์สักบาทด้วยนะบางทีอ่ะ มันมันไม่ใช่บางทีมันมันไม่ไม่ไม่ได้มีเราไปเล่าด้วยใจด้วยความสนุก คนอื่นอาจจะแบบมีธุรกิจถ้าใครมีธุรกิจแล้วแบบคนฟังเยอะๆอ่ะ ก็น่าก็น่าจะมีประโยชน์กับเขาเนาะแต่ผมผมตั้งใจทำบุญเป็นหลักเนาะร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้ามันก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกอ๋อแล้วเราก็อ๋อใช่ผมยังยังแบ่งไปเป็นสติกเกอร์ให้กำลังใจรายการด้วย อืมครับแต่ตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาตรงที่ว่าผมแบ่งส่วนหนึ่งไปเพราะว่าอ๋อใช่เอเจ้าไข่เค็มอ่ะมันป่วยน้องป่วยป่วยเป็นตับอักเสบแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะแต่น้องยังไม่ยอมกินเองประเด็นคืออยู่กับหมอเนี่ย ก็หมดวันหนึ่งหลายเหมือนกันนะ เอาจะว่าจะว่าไปเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยน้องเข็มเนี่ยหมดเยอะกว่าพี่ตะเข้ในบางจุดนะครับ ตอนแรกผมว่าหลังจากทำธุรกิจแล้วมันมันก็ล้มๆแล้วผมก็เตรียมตังค์ไว้ส่วนหนึ่งผมกะว่า จะยังไม่ไปทำธุรกิจหรือไม่ทำงานอะไรเยอะแล้วก็อยากจะทำตรงนี้ไปสักปีหนึ่งแต่พอมามาน้องเข็มป่วยด้วยพี่ตะเข้ป่วยด้วยแล้วผมก็ดูแลคุณแม่คุณแม่เขาด้วยแม่เขาก็แก่ละว่าจะถ่ายรูปมาลงให้สักครั้งกับคุณแม่เหมือนกันนะยังไม่ได้ทำเลย ก็นั่นแหละครับมันก็เลย ก็เลยก็เลยลำลำบากนิดหน่อยก็เลยต้องเบียดเบียนตังทำบุญออกมาดูแลน้องๆเพิ่มนิดนึง ถ้าใครสนใจช่วยเหลือก็มา ดูอ่ามาดูดวงกันได้นะครับยังมีสองอย่างแล้วก็เปิดโอกาสให้ถามเต็มที่เนาะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงถึงการเล่าเรื่องผีมีคนถามว่า ประสบการณ์จริงไหม บอกว่าบางทีก็ไม่รู้นะเรื่องของผมส่วนใหญ่อะ ด้วยความที่เมื่อก่อนอะอันนี้ผมบอกก่อนผมมีเรื่องที่ผมอะ ไม่กล้าเล่าอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเอง ผมรู้สึกว่าตอนแรกผมเกลียดความสามารถพวกนี้มากเลยนะพวกการมีลางสังหรณ์การเห็นนู่นเห็นนี่มันไม่อยากมีอะใครอยากเห็นผีวะ คือถึงไม่ได้กลัวมากแต่มันก็ ก็ใครจะอยากเห็นใช่ไหมแล้วที่สำคัญที่มันน่าเจ็บปวดที่สุดก็คือเวลาเรามีลางสังหรณ์เราเตือนใครในบ้านนะผมไม่ฟังแล้วผมเสียคนที่รักไปอย่างเงี้ย ผมจริงๆผมก็อยากเล่าเรื่องพวกนี้นะแต่ผมเป็นคนเล่าดราม่าแล้วผมรู้สึกว่าผมสะดุดอะก็จะเห็นสังเกตเห็นนะเรื่องเล่าผมเนี่ยบางเรื่องเนี่ยก็ตัดดราม่าไปเยอะนะเอาจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องของทีเรื่องคุณไสยญี่ปุ่นผมก็ก็เศร้านะ ถ้าถ้าครั้งแรกที่ผมเล่าอ่ะไปใครฟังน้ำเสียงท้ายๆผมก็เศร้านะ ผมรู้สึกว่าไม่มีทำไมมีแล้วมันมันไม่ฟังช่วยอะไรไกลก็ไม่ได้ประมาณนั้นนะก่อนทีนี่ก็ก็ก็เจอเยอะอยู่ตอนแรกกะว่าจะฝากน้องมิ้นนีตูเม่เล่าน้องมิ้นก็บอกว่าพี่เล่าเองพี่เล่าได้ ไว้ทำใจก่อนเรื่องของตัวเองไม่ค่อยมาเล่าอืม แล้วก็หลังๆเนี่ยอ่าผมก็อยากเล่าถึงเรื่องของที่พี่ตะเข้เขาเขาป่วยเหมือนกันนะแต่อยากรอให้เขาหายก่อนเราค่อยค่อยเคลียร์ ได้มีโอกาสคุยกับหมอดู หลายท่านเพื่อนหมอดูเนี่ยแหละแล้วก็เป็นนักเล่าด้วยเขาบอกว่าอาการพี่ตะเข้อะเหมือนเหมือนแบบอาจจะไปผิดครูหรืออาจจะไปทำอะไรทำให้ทำให้ยึดคืนหรือมันโดนไปเยอะหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรปนด้วยก็ได้ ผมก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกัน ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่คิดคิดอยู่ครับแต่ว่าตอนที่เขาเกิดเรื่องอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเขาให้ผมไปทำ พิธีอะไรสักอย่างของเขาอะนะ เหมือนจะพยายามช่วยผมละมั้งเพียงแต่ว่า ผลมันออกมาทำให้ผมมาไอการเห็นการอะไรลดลงนะลดลงไปเยอะเลย ซึ่งดูใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นอืม แล้วก็ที่ผมใช้ไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เหมือนกึ่งๆนะผมเป็นผู้แปลนะ มันก็เลยจะเซฟผมระดับหนึ่งถ้าใครฟังเรื่องของผมจะต้องเออรู้นะผมมีลางสังหรณ์ผมไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวเองนะ <laughs> ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ แต่ถ้าจะดูเรื่องแบบลึกลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเจอหน้ากันผมอาจจะได้เป๊ะกว่าหรือไม่ก็ให้พี่สาวผมเป็นคนดูครับ อ๋อแล้วก็ทำไมพี่เคเขาถึงไปศึกษาศาสตร์เรื่องลึกลับต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไปดูอะแล้ว อ่ามันมีหมอดูชื่อดังไม่ใช่ท่านเดียวหลายๆท่านก็ทักทักผมทักว่าแฟนจะอายุไม่ยืนซึ่งเขาก็มาบอกผมผมก็หันไปบอกเขาว่าเออผมก็รู้ ว่าตัวเรามันเป็นมีเซนส์อยู่แล้วเราก็รู้ว่าเราอายุไม่ยืนนะไม่คิดว่าน่าจะไม่เกินสามสิบห้าตอนนั้นน่ะนะ โดยประมาณในส่วนที่เราดูเองแต่อาจารย์ท่านอื่นดูไม่รู้ ทีเนี้ยพี่ตะเข้เขาก็เลยแบบว่าเขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ถ้าศาสตร์ไทยอะไรเขาเขาตอบโจทย์ไม่ได้เขาเลยไปไปไปเจอโนอาไปคุยกันเนี่ยแหละตอนมูมูอยู่อะ แล้วเขาก็เลยเอาศาสตร์อื่นเนี่ยเพื่อมาช่วยให้ผมอายุยืนเขาก็น่ารักในมุมของเขาอะนะ เออ มันก็คงได้ผลมั้งเพราะตอนนี้ผมสี่สิบแล้วอืม แต่เหมือนว่าเขาเองก็มีผลกระทบในแบบของเขาอะเนาะ เราเป็นว่าศาสตร์อะไรอะเวลาไปไปไปจะใช้อะไรศึกษาที่ดีไม่ลองเป็นดี ถ้าลองก็ต้องอย่าพยายามลองเยอะไปอะไรประมาณเนี้ย พี่ตะเข้ก็เป็นคนแบบ มีเรื่องเขาไปช่วยคนอื่นมันไม่ใช่เฉพาะผมไงเขาก็เป็นคนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีนิสัยดีเป็นแฟนอาจจะไม่ค่อยดีนะอืม ประมาณนั้น ครับ คร่าวๆน่าจะเท่านี้มั้งเรื่องการดูดวงในสไตล์ผมก็พูดไปแล้ว อ่าเนาะ รู้ผมมาทำอะไรบ้างแหละครบครบแล้ว อ่าอ้าวใช่แล้วเรื่องไอ้ไอ้เรื่องเล่าถามว่าจริงไหมก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ผมเอามาเกลานะอย่างอย่างเรื่องคุณไถ่หนอนทองเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้เจอจากซอฟต์ๆก่อนอะบางทีมันมันมันเจอแรงๆก่อนแล้วไป drop ๆเจอ เจอรู้สึกเจอหนอนตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเรื่องเหตุการณ์ในรถไฟฟ้านี่ก็ก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์แรกแต่ผมเอามาเรียงไล่ระดับมันจะได้เห็นว่าจากเล็กไปน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ความรักของผมผมเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าถ้าไม่เรียงเลยเนี่ย งงแล้วเรื่องเรายากด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบางเรื่องอ่ะด้วยความที่ผมมาเป็นคนที่แบบ พอเจอเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากไปรู้อยากไปอะไรนะแต่เวลาเราไปเล่ามันอีกเรื่องไง เราก็ต้องไปหาว่าไอ้สิ่งที่เราเจอคืออะไรบางอย่างเราอาจจะรู้อยู่แล้วอาจจะไปเราก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนิดนึงว่าสิ่งที่เราเจอมันคือแบบนี้นะความเชื่อในต่างประเทศแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะไม่เล่าเป็นสารคดีแล้วก็พยายามจะตั้งใจเล่าให้ดีขึ้นในทุกๆครั้งก็ยังรู้สึกว่าตัวเองต้อง ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะ อืมแล้วยิ่งวันไหนเหนื่อยๆเนี่ยรู้เลย ไม่รู้เรื่อง มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนพลังเรา drop อะไงแล้วผมโดนสายดึกบ่อยด้วยอะด้วยความที่แบบเราเราอยู่บ้านเนอะเราพยายามจะดูแลคนป่วยเราก็เลยแบบ อันสามารถนอนไม่เป็นเวลาได้อ่าพอรายการไหนเขาขอให้ดึกผมก็ผมก็อยากช่วยผมก็เลยอยู่ดึกจนกลายเป็นว่าเราอยู่ดึกจนชินเนาะอ่ะใครฟังถึงตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับดูดวงเนี่ยนัดผมได้ตั้งแต่บ่ายสอง ไปถึงนู้นเลยห้าทุ่ม ถ้าไม่มีไม่มีคิวเล่าเรื่องผีนะผมก็ ผมก็ก็รับดูให้ดึกก็ได้ครับหรือใครอยู่ต่างประเทศผมก็มีคนมาดูดึกอยู่อยู่บ่อยเหมือนกัน นะครับ ก็เท่านี้แล้วกันครับคราวหน้าผมอาจจะ มาเล่าเรื่องสุขภาพแต่ละอย่างให้ง่ายๆขึ้นเป็นกำลังใจในการเตรียมและให้ผู้รู้เรื่องด้วยนะครับดูยากกว่าเรื่องผีอีก ครับผมยังไงก็เท่านี้แล้วกันครับเราไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ